สวัสดีค่ะ วันนี้ฝ้ายพาเพื่อนๆ มาพบกับโลโก้สาวหมวยๆ จากร้านปั้นลี่ค่ะ ร้านนี้เปิดมากว่า เจ็ดสิบ ปี มีทั้งเบเกอรี่ เครื่องดื่ม มีหลายสาขาด้วยนะคะ แต่วันนี้ฝ้ายมาที่เดอะไบรท์พระรามสองค่ะ มาดูร้านกันดีกว่าค่ะ ด้านในจะเป็นยังไงนะ ด้านในเป็นบรรยากาศสบายๆ มีขนมของฝากหลายอย่างเลย จะมีขนมพิเศษตามเทศกาลด้วยล่ะค่ะ เช่น วาเลนไทน์ น่าทานสุดๆเลย มาดูเมนูกัน
Okay.
มาแล้วค่ะเมนูของฝ้าย ขอตัวไปหม่ำๆก่อนนะ ร้านน่ารักแบบนี้ฝ้ายต้องขอถ่ายรูปคู่กับร้านซะหน่อยแล้ว